ห้าบาทหกบาทดูดิ เออ เราต้องขยับไปเรื่อยๆนะ เออเป็นไง ลุงพลป้าแตนก็บวกไปดี เป็นไง ขุนช้างมาแนะนำแล้วนะ ใครไม่ทำตามก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ เดี๋ยวก็จะมาบ่นว่าเล่นยังไงให้ได้วะ บวกไปอีก สองพันสี่ ร้อยสอง
Shake your body, baby girl, make it go side to side.
บาทสี่สิบสตางค์
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมขุนช้างคนเดิมนะพี่นะ วันนี้ที่ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขุนช้างด้วยนะครับ วันนี้ เออวันนี้มากับเกมลุงพลป้าแตนหรือเรียกง่ายๆใช่ไหมเขาเขาเรียกลุงพลป้าแตนแหละเออ แต่ว่าเกมจริงๆแล้วก็คือเกมโชคลาภแห่งพระคเนศ ไปพี่วันนี้มากับทุนเท่าไหร่ไม่รู้ว่าทุนห้าร้อยแปดสิบเก้าบาท ขอรีสักรอบได้ไหมอ่ะคุยนานเกินอ่ะ <coughs> เน็ตไม่ค่อยดีด้วยวันเนี้ย ไปกันที่เบ็ดละสี่บาทก่อนละกันพี่ เราทุนน้อยอ่ะเออทุนน้อยแต่ต่อยยาวๆอ่ะ เสียงไปนะ แต่ภาพไม่ไป ไปเลย ดูกันยาวๆไป เกมเนี้ยแนะนำให้เปิดเทอร์โบนะพี่นะ แล้วก็ auto ไปเลย ไม่มาเลยเหรอ จะไม่มุงไม่มาจริงเหรอ auto ไปอีกสักรอบดิ เออ เอเข้ามา เต็มกระดานไปเด้ เออลุงพลป้าแตนมาแล้ว เริ่มมาแล้วป้าแตนเข้าไปแล้วลุงพลเข้าไปอีกตามกันไป บวกมาอีกหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทจุดยี่สิบสตางค์ครับผม เออ ไหลลงลงไหลยาวๆเออเป็นไงลุงพลป้าแตนเขาแจกจริง เกมที่คนเรียกร้องกันเข้ามาเกมที่ยอดวิวเยอะที่สุดนะที่ผมลงมา ก็ต้องขอบคุณลุงพลป้าแตนด้วยนะ ลองขยับเบ็ดเป็นเบ็ดละห้าบาทหกบาทดูดิ เออ เราต้องขยับไปเรื่อยๆนะ เออเป็นไง ลุงพลป้าแตนก็บวกไปเด เป็นไง คุณช้างมาแนะนำแล้วนะ ใครไม่ทำตามก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ เดี๋ยวก็จะมาบ่นอีกว่ามึงเล่นยังไงให้ได้วะ บวกมาอีก สองพันสี่ร้อยสองบาทจุดสี่สิบสตังค์ ถ้ามันแตกแล้วเราก็ลองขยับดูพี่ ต่อไปเบ็ดที่แปดบาท เป็นไง ไอ้ขุนช้างก็ว่าแบ่งปันสูตรอะไรให้แล้วนะแล้วช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลปีใหม่ถึงวันที่สิบหรือเปล่าที่เขาจะแจกอะเออ เห็นในโบนัสโบนัสไทม์ในกลุ่มไลน์อะเออ เห็นคนนั้นคนนี้ไปเล่นมาเติมไปพันหนึ่งบวกมาสามสี่หมื่นเออไอเราก็อยากได้ไง เฮ้ย เออลุงพลมา ลุงพล เออลุงพลอีกแล้วป้าแตนต้องเข้าแล้วแหละเออ ลุงพลไปอีกดิ บวกมาอีกหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้าบาท เห็นไหมถ้าเราไม่เปลี่ยนเบ็ดก็จะเป็นอย่างนี้แหละพี่ ไปกันที่เบ็ดละสิบบาทก่อนละกัน ขยับไปเรื่อยๆยังไงก็ไม่ขาดทุนขาดทุนแล้ววันนี้ เออ เต็มไปเด้ลุงพลป้าแตนเข้าคู่กันทำไมได้น้อยจังอะ บวกมาอีกสามร้อยสามสิบแปดบาท เฮ้ยทำไมมันหายยาวจังวะเนี่ย ทำไมไม่เข้าสูตรเลยอ่ะ เออลุงพลป้าแตนไปดิ เออ สวย บวกมาอีก หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก บาทครับผม มาน้อยแต่มานะ เออ เหมือนจะไหลดีอ่ะรอบเนี้ย เออ ป้าแตนเข้าเต็มกระดานไป เออ พระพิฆเนศก็ให้พรผมหน่อยดีแบบแตกเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ย แตกเป็นมงเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ย เออ สวย ลุงพลไปดิ เป็นไง ขอพรพระพิฆเนศนะเทพแห่ง แห่งโชคลาภแห่งทุกอย่างนะพี่ เออ เป็นไง ไหลดีขนาดเนี้ย ขอบคุณนะคนที่แนะนำผมในกลุ่มนะ เออ ใครอยากเข้ากลุ่มก็กระซิบเข้ามาได้นะ เข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย จะมีเพื่อนๆพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย จะมาแบ่งปงแบ่งปันว่าเว็บไหนแตกเว็บไหนอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้เว็บไหนแจกช่วงนี้ bonus time ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ เออ อาจจะเออนะเออเออเออ ลองขยับเบ็ดดูดิไปยี่สิบบาทไปเลย เออ ชอบชอบแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยหกพันมาจากไหนวะเนี่ยเมื่อกี้นี่ เดี๋ยว บวกมา แปดพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ ผมบอกเลยเลยนะ ถ้าผมได้สองหมื่นผมจะทำบุญห้าพัน เป็นไง ขอพรจากพระพิฆเนศนะเออทำบุญน่ะ ได้จริงนะพี่ๆนะ บวกมาอีก สองพันสามร้อยหกสิบหก บาทพอแล้ว เดี๋ยวผมจะบอกไอ้นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่า ผมอะไรอย่างเงี้ย เออ สองหมื่นก็คือสองหมื่นพี่ สำหรับวันเนี้ยก็ทุนกับตีไปเลยหกร้อยแล้วกันวันเนี้ย บวกมาสองหมื่นสองก็ก็ได้อยู่นะพี่นะ เออ เหมือนเหมือนในกลุ่มที่เขาพูดเลยอ่ะ เออ สำหรับวันเนี้ยไอ้ขุนช้างก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ตอนเนี้ยไอ้ ไอ้ขุนช้างจะขอไปพักและเจ็บคอ ขอไปยาลาแล้วนะครับบาย